นอนนึกล no <c oughs> ูกเศร้าพี่น้องแลนใต้แลนเนื้อร่างกายสิวไหลมันสุดชมนี่ไป่ชายนอนพี่น้องเนาะสบายดีบั้ยถูกทุกคนพี่น้องเลยวันนี้ตอนทำคอนเสิรสมบ่างกาพี่น้องเจ้าอันของแบงค์พี่น้องย่เงี่ย แลนน,แลนนันนนี่นองแบงอะ่ะเ้าตื่นเ้านาะไปาพานุ่มมี่เนาะไปน้องหมอเป็ปสบายพี่น้อยเมียื้นนี่เมียกัเมื่อยคื้นมื้นนี่เลิกจนดืนอยางไหนนอนโอ้นม่ธรรมดาเน้อพี่น้องเดาอกอบชีวิตนะ ที่ใหญ่เคยเจอมาพี่นาะถึงแบบมันสีแบบค่อยๆเนาะค่อยๆไปค่อยๆมาแต่มันกบบมันสีสาสมนะพี่น้องเนาะมันสีสาสมเดินพี่น,อน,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 นอ้องเด้อการเอ่อเมื่อยของหลังกายเฮาคนเฮานี่กอ,องแบ่งวงซีพี่น้องกันจะอยู่นะ mạng mà ông siêu cho lại <laughs> nhắn lộ <laughs> anh nhắn quả cho gì lộ แอบพี่น้องเลยอยากไปอยู่เด็กหลินน้ำมงพอไวหลินนอกแอนปลอดขื่อพี่น้องเลยจะจะไปนอนโรงพยาบาลอีกไวได้เนาะบริหารห้างเงินจะแสดงมือเบิดเงินเบิ้ดข้าพี่น้องกี่นี้เกี่งจนโบเรือนั่งกระเป๋าเลยบริหารห้างเงินมีแต่จ่ายครับจ่ายสี่หมื่นเนาะพี่น้องเพิ่นต้อนเพิ่นไปเขาองมอกี่นี่พี่น้อง สีมือจน,น,น,นบนเรือเงินในกระเปาเรืองเงินในกระเป๋าสองพันขีปบริหารบริหารเงินไม่ได้หลยพี่น,น้อไอมันแบบรายจ่ายแบออกเสมอเสมอกินแม่งลูกนมนะหรือกินโจ๊กบ่กินเขายางสาวเนี่ ะพอวนันผ่าผ่าเอื่อยไปห้องมอพี่น้องไอ,อเ้เมื่อเสารนี่ผ้าเอื่อยเพิ่นสเมีแหละแต่เสาร์เนาะผืนเราอยู่น้าหมู่ิ่นแล้วก็ไมปแถาเนาะพี่น้องกินหมี่มามะ่าอะไรเมื่อเสารนี่หลังจากมาตีห้องมอไก่ก็เลยเราไปเปิดหาดก่อนนาะพี้อง เปิดน้านแล้วกรับเอ่อผ้าแซมี่ไปนอนนอนเหรเพื่อนป้าเนาะเพือออ่อนหน้องผึ่อไว้เพื่อนเนาะอ,อยู่หาาาา้านป้าเลื่องการเมาอวนต่อนี่เขา่าพอถ้าเรากินเลยพี่ดองไก่นะเข่าเสานะทั้งๆกินเข่าเสารนะ์าาาเลยตอนนี้ก็เป็นเวลานี่เนาะพี่น้องเกือบสิบโมงแล้วเนาะเก้าโมงห้าสิบแปดนาที Ui, nấm nôm nè sao, uống thật là พอหิวข่าวนห่เยนั่นใส่ยนบิดเลยเนี่ยใครท่านกินข่าวจะได้กว่านะพอถ้านกินข่าวมุทงสารพอป๋ใหอข่แหลนน้ำอยู่พอกินข่าวเลยกินนมพ๋อกินนมอยานมมีข่อกินเห่อ Anh phèn khỏi rất là quẩn Anh phèn Hả? Còn đang Đang sân này với vâng lộ. <laughs> Nào vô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 , Nào vô. Nào vô. Nào vô thử <laughs>

フフフフ。 เผ่าแล้วป่เอเยื้จะมันคือพอมันคากกินแล้วน้องนะกินแล้วม่อกินแล้วน้องเหรอได้กินแล้วกินขว้วกินขว้นขวบน้วข้วสไต,ตล์แดนฮันแลนดนี่ยนผ่าป่ะเป็นลมนน เป <c bio> ็นได้กินเผาแล้วนี่ยะมาไกินเ่าได้อาอเรากินขผาเป็นเยโอ้ยมีแต่คนบ่อยมีแต่คนโซ่พี่น้องลอยากห่าพี่น <again> ้องกเผาก็ได้ไก่กับน้องแบคงเนี่ยไข่แข้งแรงน้องแบงก็แข้งแรงจะใช้แบค์จะเป็นเจ็บเป็นไดกันเนาะกะอดอ้าวฮอร์ผู้ชายนอนกันง่ายย่นอก็่เลยวเยบ่อะไรพี่น้องเป็นหกยั

ม้ขึ้นเงเมื่อยมันขึ้นข้างอย่โกโกเมื่อยก็เลบไปนอนน้ำจ่มบัวดร้งคลิปไปถ่ายคลิปมีทองแหงมี้องบัวัราเข้าไป่องเขาบดรงคล้ายเขื่อนเลก็สิ่อได้ถายอยู่เนาะขาบคล้ายเขือนน้ออีกแบบเมื่อยอีนะเมื่อยแบบเนาะเทบห่านคล้ายห่านเทบเองคล้ายเองอีกเลยก็เมื่อยอีกเมื่อยแลวก็เห็ดยูเห็ดกินพี่น้องเลยเห็ดยูเห็ดกินแล้วกา นแล้วก็ออกแล้วก็นอนบ้านพะเนาบัวคล้ายบัวหาจักพายมาหาเฮาเฮาบุยผู้ใด้ห้ยบุยผู้ใดงเหยืนเนาะบุยแพ้เยืนีหยเราพี่น้องเนาจะใจตัวเองพ่อแม่เพิ่นกระบุได้เหตุอะไรเหงานเลยพี่น้องเพิ่นกระเถาเลยก็มีแต่เฮาเลยเลี้ยงเพิ่นเพิ่นนั่เลี้ยงเฮาบ่ได้ดอกเพราะเฮาก็อายุปลานนี่ยเลยนะพี่น้องเนาะพ่อแม่เพิ่นกระเถาเลยพี่น้องบุได้เหตได้หายนั่งเละเขาบัวอาศัยตัวเองกับ่ได้พี่น้อง กนยังหายใจก็คือว่ายังบ่ตายพี่หนุ่ยเมื่อยเมื่อยน้ำเมียเมื่อยแล้วก็ท้วก็เมื่อยนะพี่น้หนุ่ยเราเรื่องเมื่อยแล้วก็เบาไก่เพิ่นกันมันจะไปนอนพี่นุ่ยเป็นก็เมื่อยน้ำนี่ผู้หนึ่งเมื่อยแล้วมันทางเมื่อยแต่ว่าแบบมันเด็กคั่วเอากันแล้วมันก็เมื่อยผู้คั่วกับผู้เจ็บนั่งซ้ำเกันพี่น้หนุ่ยพี่หนุ่ยกวนแล้วนอนสบายเมื่อคืน เรื่องกินยังกับ่ได้ตาดบกินยังพับ่ขึ้นผขึ้นเน่แม่หออ้อยอ้ยนแ่บสบ้าได้แม่จะรับค่ะร่อพ่อโมเมืองทจังขึ้นไปห้องนอนจะนอนคนเดียวบจะพูเอวเออนอนคนเดียวก็ได้แบบนี้มือแรกนอนคนเดียวอีกกัเก่งนคือมาเลยไปหับนะ อุ้มอาวเหอุ้มกดดดิ่นดาดหังม่หายนี้ส่อเบงสุดหสุดขอตังขังแรกลงตลาดพี่งเรเลือกเป็นคนบรมักนงสุดแบบนี้พี่งมักนงส่งเสือหรือว่าเด็บส่งกับเสือนะพีัคเนาะ นุ่งเว็บส่งค้าใหญ่มีส่งค้าเดฟแล้ว่็เสือพี่น้องเนี่ยสุดัน่เนี่ยบริสุทธิ์นุ่งอเป็นคนโบมากนุ่งเน่ไม่อยากพื้นพ้านี่ก็บโบมาพี่น้องนุ่งแล้วก็มีผู้ถ่วงเลย้วคือบอกนั่นแล้วบุกินเขาเนี่ยให้หนน่ะบุกินช้ยังปั่นญี่ปุ่นจะกินได้ญีปุ้นทอ ป้วนทองอยู่บึบบึบทั้งแหน่ทั้งแหน่ในนิพี่น้องค่าอยู่ในนีขึ้นชืออกแล้วก็เป็นในในในวังเงินส่วงเงินพอใจนี่ก็เมื่อยในนี้นะแต่กันยังยังมาค่าอยู่เอ็นดีได้หยุดก็เพาะหยุดอิฐปูนทองนะซ้ำบอนเธอได้จากสมัยเมื่อยกินหนาหนักินได้กันยังดีเนะพี่น้องขนาดบริกินยังกันยังพอแห้งตื่นมาอะไรกระปุ้นโลดมือที่เต็มมือตานะ ปุ่นอยู่แล้วค,คนเมาค่ะราบตาอยหัวแล้ววัา้พี่น้องชิมนีกกระเทขอล่าเพียงีกนยงเด้อพ่อก็มาเค็หนาพี่น้องู่ดีไม่แห้งสมุนทพี่น้องสบายดีจา้าสบายดี